สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับวันนี้ผมจะพาพี่พาน้อง ไปปลูกหมักถั่วครับผม ผมเอาบักถั่วมาปลูกอยู่เทิงคันแท่ครับ เอาบักจกขุดเอาแบบนี้แหละครับคันแท่ก็คดคดโค้งโค้งครับผม <laughs> ก็ตามนั่นล่ะครับตามที่มันคดมันโค้งนั่นล่ะ คดคดโค้งโค้งบ่พอ มดแดงก็หลาย แถมก็คันน้อยนำครับ ก็ขุดได้เท่าที่ขุดครับเอาทำที่ปลูกได้ บักจกขุดปลูกได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับผม ก็เป็นอุปสรรคในการปลูกสิ่งปลูกของใส่คันแทนาครับที่คันแทนาน้อยๆแบบนี้ครับสิขุดให้มันได้ดีๆก็บ่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวคันแทนามันก็รั่ว ก็เอาตามกระเยิมครับเท่าที่ขุดได้นี่ล่ะ อุปสรรคอย่างหนึ่งของการปลูกสิ่งปลูกของ เทิงคันแท้ยามหน้าฝนที่มีน้ำขังอยู่ไร่นาจั่งซี้ก็คือคันแท้มันเปียกเกินไปครับ ขุดแล้วดินมันบ่พุยครับมันบ่ร่วน ก็ต้องมาบี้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 เอาครับให้เหมาะสมสำหรับการปลูก ได้เวลาลงมือปลูกแล้วครับกะในบักถั่วก็เป็นในบักถั่วซองครับที่เพิ่นขายตามตลาดทั่วไปนี่ล่ะ ผมเลือกเป็นพันธุ์ลำน้ำพองสองครับ ก็เป็นชนิดเดียวกันกับที่ผมปลูกไปก่อนหน้านั้นล่ะครับจริงๆแล้วผมอยากปลูกอันบักถั่วข้าวก่ำที่ว่าฝักออกมาแล้วมันเป็นสีแดสีแหล่ๆนั่นครับสีดำๆนั่นล่ะผมเอาในมันมาอยู่ครับจากบ้านผมแต่ว่ามันเป็นในบักถั่วค้างปีครับบ่แม่นสิสองปีแล้วบ่ครับผมก็เลยบ่กล้าเอามาปลูกครับย้านมันบ่ออกก็เลยไปซื้อเอาในบักถั่วซองเพิ่นมาปลูกคือเก่าครับ หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วก็เอาเฟืองมาปกครับบ่แม่นเฟืองหรอกครับเป็นเขาที่ผมตัดครับ ช่วงที่ผมปลูกนี่ก็เป็นช่วงที่อันยังแดดอยู่ครับผมพายุยังบ่ทันเข้าครับฝนบ่ทันชุก เอามาปกปกไว้เพื่อที่จะให้ดินมันยังคงรักษาความชื้นอยู่ครับ โดยก็ให้คลุมบางๆครับผมอย่าคลุมหนาครับการในบักถั่วของเราจะได้ขึ้นมาได้ครับอย่างสะดวก คลุมแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็ทาครับพี่น้อง ทาหยัง ทาเพิ่นเกิดขึ้นมาให้ครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเกิดขึ้นมาเสมอกันบ่ครับ หลังจากที่ตั้งตารอคอยต้นบักถั่วมันงอกครับ ในที่สุดเพิ่นก็ขึ้นมาให้ผมแล้วครับ โอ้ ขึ้นมาดีอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นมาเสมอกันอยู่ครับ สมความตั้งอกตั้งใจปลูกอยู่ครับ บ่ได้สามจักเม็ดครับผม ช่วงที่ผมเริ่มปลูกนั่นเป็นช่วงที่ฝนบ่ตกครับ เป็นช่วงที่กำลังแดดๆครับพี่น้อง จนต้องได้ตักน้ำหดครับ ก็ยังดีครับ ข้อดีของการปลูกสิ่งปลูกของอันเทิงคันแทนานี่ น้ำเฮาก็บ่ได้ไปเอาไกลครับ ผมก็ตักน้ำจากไร่นานี่แหละครับขึ้นมาหด มันใกล้ๆก็ดีแน่ครับผม ต้นบักถั่วผมที่ผมปลูกอยู่เทิงคันแทนานี่ก็ ขึ้นงามแล้วครับพี่น้องถึงเวลาที่ผมที่สิใส่ปุ๋ยครับ เพื่อที่ว่าให้เพิ่นซัดขึ้นเขียวให้เพิ่นแตกยอดแตกหยังครับแล้วก็สิได้สักข้างครับปุ๋ยที่ผมใส่นี่บ้านผมฮ้องว่าปุ๋ยเกลือครับเพราะว่ามันเม็ดขาวๆคือเกลือสินเธาครับผมพี่น้องอาจสิสงสัยทางกาฬสินธุ์บ้านผมฮ้องว่าปุ๋ยเกลือทั่วๆไปเพิ่นฮ้องว่าปุ๋ยยูเรียครับเดี๋ยวนี้ถ้าไปบอกว่าปุ๋ยเกลือนี่คนสิบ่เข้าใจครับพี่น้องร้านปุ๋ยเพิ่นก็บ่เข้าใจเพราะว่าเพิ่นสมัยใหม่ <laughs> เอาใส่ปุ๋ย ยูเรียให้เพิ่นขึ้นงามๆแล้วครับก็สิลกหญ้าลกยูดูแลเพิ่นไปครับ ให้ต้นบักถั่ว ได้กินปุ๋ยอย่างเต็มที่ครับเดี๋ยวจังสิมาสักข้างครับผมพี่น้อง นี่ครับเป็นจั่งใดครับต้นบักถั่วผมงามแล้ว <laughs> สิพอสักข้างแล้วครับ โอ้ได้การอยู่ครับ เอาเอาไว้ตอนซักข้างเฮามาพ้อกันอีกทีนึงครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ